ชีวิตของเรามีความเปลี่ยนแปลงทุกวันทุกนาที เปลี่ยนแปลงไปสู่ความเสื่อมความไม่คงที่ แม้แต่ร่างกายถึงแม้อาจจะดูเปลี่ยนแปลงช้า แต่มันก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงอยู่นั่นเอง กว่าเราจะรู้ตัวก็คงจะช้าไปซะแล้ว เช่นผมงอกฟันหลุดหนังเหี่ยวสายตาผ้ามัวแขนขาไม่มีกำลัง นี่แหละคือสิ่งที่ร่างกายค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางเสื่อม ต่อให้เราดูแลรักษาขนาดไหนก็ไม่มีใครหนีพ้น ส่วนจิตใจยิ่งเปลี่ยนแปลงไวคิดนั่นคิดนี่เกิดดับอยู่ทุกขณะ คิดดีจิตใจก็พลอยดีไปด้วยคิดท้อแท้สิ้นหวังจิตก็พลอยหมดแรงไปตามๆกัน ธรรมชาติของจิตไม่ได้ฝึกจนชำนาญหรือรู้ด้วยปัญญาเมื่อกายเกิดทุกขเวทนาจิตใจก็ต้องทุกข์ไปพร้อมกันเสมอ จงวางใจคิดไตร่ตรองถึงสิ่งเหล่านี้ย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา ต่อให้ใช้เวลานานแค่ไหนร้อยปีพันปีหรือกี่อสงไขย เวลาก็จะค่อยๆนำพามาถึงเวลานั้นจนได้ จากน้ำเปลี่ยนเป็นดินจากดินเปลี่ยนเป็นน้ำจากน้ำเปลี่ยนเป็นอากาศ เวลาอาจจะนานสำหรับคนรอคอยแต่จะมีเวลาน้อยสำหรับคนป่วย ใกล้จะหมดลมหายใจ จงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ทุกลมหายใจทุกการกระทำให้มีความหมายและมีคุณค่าให้มากที่สุด สมกับเราได้เกิดเป็นมนุษย์คือผู้มีจิตใจสูง ระหว่างรวยทรัพย์กับรวยบุญอันไหนเป็นที่พึ่งให้เราในโลกหน้าได้ เพราะเราเป็นอยู่ในวันนี้ก็เพื่อวันข้างหน้าเราอยู่ในภพนี้ก็เพื่อไปต่อในภพหน้า ขอเจริญพร
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกำลังใจไร้พรมแดนสาธุ